เจอกันอีกคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับผม ก็หลังจากเลิกงานนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาตกปลาแบสนะครับผมเราก็จะมาหากับข้าวตอนเย็นนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันนะครับเพื่อนๆว่าเราจะได้แต้มไหมนะครับผมพร้อมแล้วไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
โอ้โหลงไปกัดเลยครับเพื่อนๆ กัดอีกก็งัดอีกครับ โอ้ติดต่ออีกโอ้โห ติดต่อ โอ้เข้าพุงหญ้า โอ้ตายตาย ติดเข้า พงหญ้าครับเนี่ย โอ้โห ออกยากด้วยถ้าติดแบบนี้ เฮ้ยเหมือนปลายังอยู่นะเพื่อนๆ <laughs> ยังอยู่นะแต่น่ะ โอ้มันเข้าพงหญ้าหมดนะ โอ้โห หลุดป่ะวะเนี่ย อุ้ยหลุดเฮ้ยเพื่อน หลุดครับเนี่ย หลุดครับ โอ้มาแล้วครับเนี่ย หลุด แต่ว่าน่าไซส์ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ มาโอ้โห ไซส์นี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับเพื่อนนะครับผมก็โอ้โหเข้าพงหญ้าเลย นะครับไซส์นี้เราก็อาจจะปล่อยเขาไปก่อนนะครับ เพราะตัวเขายังเล็กอยู่ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นโฉมหน้าของปลาแบสนะครับผมนะครับ ตัวเขายังไม่ใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับตัวเขายังเล็กอยู่ เราก็จะปล่อยเขาไปนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาแต้มที่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับเพื่อนๆก็ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติก่อนนะครับผมถ้าเขาโตแล้วเราก็อาจจะมาตกเขาใหม่นะครับผมนี่นะครับ ก็จะปล่อยเขาไปก่อน ปล่อยเขาไปแล้วครับผมก็ โอ้โหกัดเต็มๆเพื่อนๆมาแล้วครับ โอ้โหกัดเต็ม โอ้ กัดเต็มๆเลยครับ มาแล้วครับ โอ้เป็นไซส์เล็กครับเพื่อนๆตัวนี้ไซส์ยังเล็กอยู่นะครับผม นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ยังไม่ใหญ่นะครับผมไซส์เขายังเล็กอยู่ ก็น่าจะปล่อยเขานะครับผม ครับนี่นะครับไซส์นี้ก็เขายังเล็กอยู่นะครับ เราก็อาจจะปล่อยเขาก่อนนะครับผม นี่นะครับก็ เราก็จะปล่อยเขาไปก่อน นี่นะครับเราก็จะรอให้เขาโตกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นแต้มต่อไปครับเพื่อนๆ